เทศบาลนครแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่งานทะเบียนราษฎรจังหวัดตากออกให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ผู้ป่วยติดเตียงในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนครแม่สอดได้รับคำสั่งจากทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดให้นำเจ้าหน้าที่งานทะเบียนราษฎรของทางเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ศูนย์บริหารงานทะเบียนราษฎรภาค 6 จังหวัดตากในการลงพื้นที่ให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงในเขตเทศบาลนครแม่สอดจำนวน 2 คน โดยรายแรกชื่อนายทวนกาวิละเดชอยู่บ้านเลขที่ 90 ถนนสมัครสภการชุมชนดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้ป่วยติดเตียงลุกนั่งเดินไม่สะดวกมีความจำเป็นต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการติดต่อราชการในการรักษาพยาบาลตนเองและรายที่ 2 ชื่อนางสาวดวงเดือนอ้ายเขียวอยู่บ้านเลขที่ 5/1 ถนนสายเอเชียชุมชนตาลเดี่ยวเขตเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้ป่วยติดเตียง ลุกนั่งเดินไม่สะดวกมีความจำเป็นต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการติดต่อราชการในการรักษาพยาบาลตนเองอีกเช่นเดียวกัน